สวัสดีครับ สวัสดี FC มีดีทุกเวลา ชาแนล ครับผม วันนี้วันอังคาร ใกล้จะถึงวันพระใหญ่แล้วนะครับ วัน วิสาขบูชานะครับ ก็ ใครว่างก็ไปทำบุญนะครับทำบุญแบบ New Normal นะครับ ก็ ทำบุญนะครับทำบุญดีกว่านะครับ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะอยู่พอสมควร นะฮะก็ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอต้นไม้อีกหนึ่ง ชนิดนะครับ ก็คือ ต้นนี้เดี๋ยว ไม่ใช่ต้นที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ต้นที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยเขาเรียก ต้นยางอินเตอร์เดีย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 คือยางอินเดียนะครับ แต่ของเรานี่จะเป็น ไม้ด่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันดีกว่า ว่าต้นอะไร แทรมแทรม แทรม อิพิ ต้นนี้ก็คือ อิพินะครับ ต้นนี้ในวงการก็หมายถึงว่าที่เขาไอ้นี่กันอยู่นะครับ ก็คือเราจะมาดูว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับ จุดเด่นเขาก็คือ ไม้เนี่ยมันจะมีสองอย่างนะครับ มันจะมีแบบที่เป็นสีเขียวล้วน แล้วก็ ที่เป็นใบด่างนะครับ แต่ที่ ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ยก็คือ อิพิ แบบไม้ด่างนะครับ ซึ่งไม้ชนิดนี้นี่นิยมเอาไปประดับ ในตัวอาคารในบ้าน ห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องรับแขก ออฟฟิศนะครับ หรือไม่ก็ที่มันสามารถเขาเรียกว่าเอาต้นไม้กระถางพวกนี้เข้าไปวางได้นะครับ โรงแรม ห้องประชุมนะครับ ได้หมดนะครับ ต้นนี้ เขาเรียกว่าไม้ฟอกอากาศนั่นแหละนะฮะที่เขา พูดมานะครับ แต่ที่สำคัญวันนี้เรามานำเสนอในช่องของมีดีทุกเวลาชาแนลเพราะว่าไม้นี้มันอยู่ที่บ้านเรานะครับ เราก็เลยนำเสนอว่าถ้าใครจะซื้อไม้ต้นนี้มานะครับ หรือจะปลูกหรือจะดูแลต้นนี้ ก็ขอแนะนำว่า ไปซื้อมาเลย ไม่ต้องคิดมาก ราคาก็แต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ หลักร้อยถึงหลักพัน ต้นนี้ก็ที่ผมไปได้มาก็ประมาณ 1,200 ณ ตอนนี้นะ 1,200 ก็ถือว่าราคาก็อยู่โอเคอยู่นะแรงอยู่ <coughs> แต่ยังแรงไปได้กว่านี้อีกนะครับ ถ้าในกรณีที่ ใบออกมาสวย แล้วก็มีความด่างเป็น half นะครับ ก็คือสีขาวครึ่งหนึ่งสีเขียวครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง แต่ของเราเนี่ยมันก็คละกันไปนะครับ จุดเด่นก็คือ <coughs> เขาสวยอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยเขาสวยอยู่แล้ว เวลาเขาจะ ขยายพันธุ์หรืออะไรยังไงก็ต้องรอให้รากมันเดินนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดกิ่งชำกิ่ง หรือไม่ก็ดูที่ YouTube ได้หลายช่องที่ยูทูบเบอร์เขานำเสนอไม้ชนิดนี้อยู่นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ชาแนลของมีดีทุกเวลาชาแนลนำเสนอต้นไม้ชนิดนี้ที่เรียกว่าอิพินะครับ ไม้ด่าง ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เราเสนอไม้ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป นะครับ เราจะเสนอไม้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ให้ผู้ที่ติดตามเนี่ยติดตามไปจนกว่าเราจะเจอไฮไลท์ไฮไลท์เรามีแต่เรายังไม่ปล่อยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมีดีทุกเวลา Channel ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ